สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกับเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เออดูผิวเผินเหมือนง่ายมากๆเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีพลังเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะเหมือนกัน หัวข้อวันนี้มาจากวันที่ สิบเก้า ของโปรแกรมพัฒนาสมอง สามสิบ วันค่ะ คือเรื่องการฝึกฟังโดยไม่ขัดจังหวะ
ครับผม
ฟังดูอาจจะแบบเบสิกสุดๆ เลยใช่ไหมคะ การฟังเนี่ยใครๆก็ฟังกัน แต่เนื้อหาเขากลับบอกว่า การฟังโดยไม่ขัดจังหวะเนี่ยนะคะ มันส่งผลลึกไปถึงขั้นพัฒนาสมอง เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่เสริม อี คิว ได้เลย
ครับ
คือในยุคที่แบบทุกคนอยากพูด อยากแชร์ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย การเป็นผู้ฟังที่ดีจริง ๆ มันยากไหม แล้วมันมันคุ้มค่าที่จะฝึกจริงๆเหรอคะ อยากชวนคุยเรื่องนี้ลึกๆเลยค่ะวันนี้
ครับ เป็นประเด็นที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อคำว่าฟังมันอาจจะถูกใช้ในความหมายที่ตื้นเขินลงไปเยอะเนาะ เราฟังเหมือนรอจังหวะพูด หรือฟังแค่พอจับใจความได้แล้วรีบสรุปไปเลย แต่การฟังที่เราจะคุยกันวันนี้มันมันลึกกว่านั้นเยอะครับ คือเป็นการเปิดเปิดรับข้อมูลอย่างเต็มที่จริง ๆ ไม่ใช่แค่คำพูดนะ แต่รวมไปถึงน้ำเสียง แววตาหรือภาษากายด้วย เป็นความพยายามที่จะเข้าใจมุมมอง ความรู้สึกของคนพูดจริงๆอะครับ โดยที่เราต้องเออพักความคิดตัวเอง พักคำตัดสินของเราไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
อือหือ พักความคิดตัวเองไว้ก่อน แค่ตรงนี้ก็ก็ฟังดูยากแล้วนะคะ ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด ทุกคนก็อยากแสดงความคิดเห็น อยากให้คนอื่นรู้ว่า เอ้ย เราก็มีไอเดียนะ
ใช่เลยครับ นั่นแหละคือความท้าทายเลย ความเร่งรีบ ความอยากให้คนยอมรับ หรือแม้แต่เจตนาดีๆ ที่อยากจะเอาช่วยแก้ปัญหาเร็วๆไง มันเลยทำให้เราเผลอขัดจังหวะกระบวนการรับข้อมูลของสมองตัวเองไปแบบไม่รู้ตัวเลยครับ แต่ถ้าเราฝึกได้นะ ฝึกที่จะรอ ฝึกที่จะรับอย่างเต็มที่เนี่ย ประโยชน์ที่ได้กลับมามันมันส่งผลกับสมองเราโดยตรงเลยนะครับ
โห ประโยชน์ต่อสมองโดยตรงเลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจ ขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่าไอ้การไม่ขัดจังหวะเนี่ย มันไปไปทำงานกับสมองส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ อย่างแรกที่ชัดๆ เลยนะครับ มันเหมือนการออกกำลังกายชั้นเยี่ยมกับเอ่อสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่เราคุยกันบ่อย
อ๋อ เจ้า ซี อี โอ ของสมองเรานี่เอง
ๆครับผม ตัวนั้นเลยที่คุมเรื่องการตัดสินใจ การวางแผน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการยับยั้งชั่งใจ impulse control ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาฟังใครพูดแล้วเราแบบคันปากอยากจะแทรกขึ้นมา
ค่ะ ปินบ่อยเลยค่ะ <laughs> หัวเราะเบาๆ
การที่เราฝืนความรู้สึกนั้นไว้ได้ แล้วตั้งใจฟังต่อให้จบเนี่ย มันคือการใช้งาน คือการบริหารกล้ามเนื้อสมองส่วน พี เอฟ ซี ตรงๆ เลยนะ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรากำลังยกเวทให้สมองส่วนที่คอยเบรกความคิดเบรกคำพูดเรานี่เอง มันก็คงจะรู้สึกฝืนๆหน่อยเนาะคะช่วงแรก
แน่นอนครับ ฝืนแน่นอน เพราะธรรมชาติสมองเรามันอยากตอบสนองเร็วอยู่แล้ว แต่การฝึกฝืนนี่แหละครับที่มันสร้างความแข็งแกร่งทำให้เรามีสมาธิดีขึ้น จดจ่อได้นานขึ้น ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ตอนคุยนะ แต่รวมถึงสถานการณ์อื่น ๆ ด้วย นอกจาก พี เอฟ ซี แล้วเนี่ยมันก็ยังไปเกี่ยวข้องกับสมองส่วนขมับ หรือ temporal lobe ด้วยนะครับ ที่ใช้ประมวลผลภาษาความหมาย เพราะเราฟังอย่างตั้งใจไม่ขัดจังหวะ สมองส่วนนี้ก็มีเวลาเออถอดรหัสไม่ใช่แค่คำแต่รวมถึงน้ำเสียง ความหมายที่ซ่อนอยู่ทำให้เราเข้าใจได้ลึกกว่าเดิมเยอะเลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วที่บอกว่าช่วยเพิ่ม อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์ล่ะคะ อันนี้กลไกมันเป็นยังไง แค่ไม่พูดแทรกเนี่ย มันช่วยได้ยังไงคะ
คำถามดีครับ คือมันไม่ใช่แค่การไม่พูดแทรกเฉยๆนะครับ แต่มันคือการที่เราใช้เวลาที่เราเงียบอยู่นั่นแหละ ไปกับการสังเกตแล้วก็ประมวลผลข้อมูลทางอารมณ์ของอีกฝ่าย
อ๋อ สังเกตจาก
ใช่ครับ จากคำพูด น้ำเสียง สีหน้า แววตา ท่าทางต่างๆ พอเราไม่ได้มัวแต่คิดว่า เอ๊ะ จะตอบอะไรดี จะแย้งยังไงดี สมองเราก็จะมีเอ่อทรัพยากรเหลือพอที่จะพยายามทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าเขากำลังรู้สึกยังไงนะ อะไรคือสิ่งที่เขาอยากสื่อจริง ๆ กันแน่ กระบวนการตรงนี้แหละครับ ที่มันไปฝึกวงจรสมองที่เกี่ยวกับความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy โดยตรงเลยทำให้เรารับรู้อารมณ์คนอื่นได้ไวขึ้น เข้าใจมุมมองที่ต่างจากเราได้ดีขึ้น ซึ่งก็คือหัวใจหลักของ อี คิว เลยครับ
หมายความว่าการฝึกฟังแบบนี้ตอนแรก ๆ อาจจะทำให้เราดูตอบสนองช้าลงนิดหน่อยหรือเปล่าคะ แต่ว่าคำตอบหรือสิ่งที่เราทำกลับไปมันจะเหมาะสมกว่า ตรงจุดกว่า เพราะผ่านการคิดที่ลึกขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ อาจจะช้าลงในแง่ความเร็วโต้ตอบ แต่ประสิทธิภาพสูงขึ้นในแง่คุณภาพความเข้าใจ และความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือการที่เราเปิดใจฟังมุมมองที่ต่างออกไป หรือข้อมูลใหม่ๆ ที่อาจจะขัดกับสิ่งที่เราเชื่อมากๆเนี่ย แล้วเราตั้งใจฟังจริง ๆ นะ มันไปกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity
Neuroplasticity คำนี้ได้ยินบ่อยค่ะ ความยืดหยุ่นของสมอง การสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพสมองเราเหมือนเครือข่ายถนนเยอะๆ เนาะ เวลาเราเจอข้อมูลหรือมุมมองที่ไม่คุ้นเคย และเราตั้งใจฟัง พยายามทำความเข้าใจมากๆ มันเหมือนสมองกำลังถูกท้าทาย ว่า เอ๊ะ จะเชื่อมข้อมูลใหม่นี้เข้ากับของเดิมยังไงดี หรือบางทีต้องสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาเลย การต่อสู้ทางความคิดหรือความพยายามทำความเข้าใจอะไรยากๆ พวกนี้แหละครับ ที่มันกระตุ้นให้เซลล์ประสาทสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆทำให้โครงข่ายความคิดเราซับซ้อนขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น เหมือนสร้างถนนเส้นใหม่ หรือขยายถนนเดิมในสมองเรานั่นเอง
โห แปลว่าความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเวลาเราฟังอะไรที่ไม่เห็นด้วยมากๆ เนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณว่าสมองกำลังทำงานหนักเพื่อเติบโตก็ได้เหรอคะ
โอ้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ใช่เลย มีความเป็นไปได้สูงครับ ความรู้สึกไม่สบายใจนั่นแหละ อาจเป็นตัวบอกว่าเรากำลังก้าวออกจาก comfort zone ทางความคิด แล้วสมองก็กำลังพยายามปรับตัว ซึ่งก็จะนำไปสู่การเรียนรู้ การพัฒนาในระยะยาว และการฝึกฟังโดยไม่ด่วนตัดสินเนี่ยยังช่วยลดอาวุธร้ายอย่างหนึ่งที่คอยจำกัดความคิดเราด้วยครับ คืออคติเชิงยืนยัน หรือ confirmation bias
อ๋อ อคติที่ทำให้เราแบบเลือกฟังแต่สิ่งที่อยากฟังหรือที่มันตรงกับที่เราเชื่ออยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปกติสมองเรามันจะว่าขี้เกียจก็คงได้นิดหน่อย มันชอบทางลัด ชอบหาข้อมูลมายืนยันความเชื่อเดิม เพราะมันง่ายดี ไม่ต้องคิดเยอะ แต่การบังคับตัวเองให้ฟังให้จบ โดยเฉพาะตอนที่เราไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย มันคือการเปิดประตูรับข้อมูลที่อาจจะท้าทายความเชื่อเราเต็มๆ สมองเลยถูกบังคับให้ต้องพิจารณาข้อมูลรอบด้านมากขึ้น ฝึกมองเหรียญหลาย ๆ ด้าน ลดการยึดติดกับความคิดเดิม ๆ ของตัวเองลง
ฟังดูเหมือนเป็นการดีท็อกซ์ความคิดเลยนะคะเนี่ย พอเราลดอคติลง เปิดรับข้อมูลที่มันหลากหลายขึ้น มันส่งผลกับความคิดสร้างสรรค์ของเรายังไงบ้างคะ
ส่งผลโดยตรงเลยครับ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันมักจะเกิดจากการเอ่อเอาข้อมูลหรือมุมมองที่ดูไม่เกี่ยวกันเลย มาผสมกัน มาเชื่อมโยงกัน พอเราฝึกฟังคนอื่นเยอะๆ โดยเฉพาะคนที่คิดต่างจากเรามากๆ มันเหมือนเรากำลังสะสมวัตถุดิบที่หลากหลายมากๆ ให้กับสมอง สมองเราก็จะมีชิ้นส่วน มีมุมมอง มีไอเดียต่างๆ เก็บไว้ในคลังเยอะแยะ ให้หยิบมาเชื่อมโยง ผสมผสานกัน เกิดเป็นไอเดียใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยก็ได้ ถ้าเราฟังแต่เสียงตัวเอง หรือฟังแต่คนที่คิดเหมือนๆกัน
อ๋อ เป็นเหมือนการเติมคลังไอเดียให้สมองแบบไม่รู้ตัว สุดยอดเลยค่ะ แล้วเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะ การฟังแบบนี้มันช่วยได้ยังไงบ้าง
เรื่องนี้สำคัญมากเลยครับ ลองนึกถึงความรู้สึกตัวเองดูก็ได้ครับ เวลาที่เราเล่าอะไรให้ใครฟัง แล้วเรารู้สึกได้จริง ๆ เลยนะว่า เขาตั้งใจฟังเรามาก ไม่ตัดสินไม่ขัดจังหวะเลย เราจะรู้สึกยังไงครับ
อืม ก็คงรู้สึกดีมาก ๆ เลยค่ะ รู้สึกว่าเขาให้เกียรติเรา เขาเห็นค่าสิ่งที่เราพูด แล้วก็น่าจะรู้สึกไว้วางใจเขามากขึ้นด้วยค่ะ
นั่นแหละครับ ความรู้สึกได้รับการรับฟังหรือ feeling heard เนี่ย เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ของการสร้างความไว้วางใจ trust และความสัมพันธ์ที่ดี strong relationships พอคนรู้สึกปลอดภัยที่จะพูด รู้สึกว่าความคิดเขามีค่า เขาก็จะเปิดใจมากขึ้น กล้าที่จะร่วมมือมากขึ้น และอีกอย่างนะครับ ท้ายที่สุดการที่เราจดจ่ออยู่กับการฟังอย่างแท้จริงเนี่ย มันยังช่วยลดความเครียด ความฟุ้งซ่านของเราเองได้ด้วยนะ เพราะมันดึงสมาธิเราออกจากความคิดวุ่นวายในหัว มาอยู่กับปัจจุบันขณะตรงหน้า คล้ายๆ การทำสมาธิรูปแบบหนึ่งเลยครับ
โอ้โห ประโยชน์นี่รอบด้านจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องสมอง ความคิด ความสัมพันธ์ อารมณ์ ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะ โอเคค่ะ พอเห็นภาพประโยชน์ชัดเจนขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะเริ่มฝึกปฏิบัติยังไงได้บ้างคะ ในเนื้อหาวันที่ สิบเก้า เขามีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมให้ไหมคะ
มีขั้นตอนที่ชัดเจนเลยครับ แล้วก็ทำตามได้ไม่ยากเลยสำหรับการฝึกในวันที่ สิบเก้า นะครับ หนึ่ง คือเลือกคู่สนทนา ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เราต้องคุยด้วยในวันนั้น เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่คนที่เราเจอแป๊บๆอย่างพนักงานร้านกาแฟ ตั้งเป้าเล็กๆก่อนก็ได้ครับว่า วันนี้จะลองฝึกฟังใครสักคนอย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสอง บทสนทนา สอง ตั้งใจฟัง และกฎเหล็กเลยคือ ห้ามขัดจังหวะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ พอเริ่มคุยกัน ปักธงในใจเลยว่าจะฟังอย่างเดียว ให้ความสนใจเต็มที่กับสิ่งที่เขาพูด ต่อให้เราอยากแย้งอยากเสริม อยากเล่าเรื่องตัวเองใจจะขาด
<laughs> ค่ะ อันนี้น่าจะยากสุด
ใช่ครับ หายใจลึกๆ อดทนไว้ รอจนกว่าเขาจะพูดจบประเด็นจริง ๆ หรือเขาหยุดพูดไปเอง สาม. สังเกตมากกว่าแค่คำพูด ใช้เวลาที่เราเงียบเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ลองดูภาษากายเขา สีหน้า แววตา น้ำเสียง จังหวะการพูด สิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังคำพูดได้ลึกขึ้นเยอะเลย สี่. หยุดการคิดคำตอบล่วงหน้า อันนี้ก็ท้าทายมากเหมือนกัน แต่สำคัญสุด ๆ คือ ขณะที่เรากำลังฟังอยู่ พยายามอย่างยิ่งที่ไม่ใช้สมองไปกับการเตรียมคำตอบหรือหาจุดแย้ง แต่ให้ทุ่มพลังงานทั้งหมดไปที่การทำความเข้าใจสารที่เขากำลังสื่อออกมา ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ห้า. ข้อสุดท้าย ถ้าโอกาสสมควร ลองสะท้อนความเข้าใจกลับไป พออีกฝ่ายพูดจบแล้ว และถ้าสถานการณ์มันโอเค ลองสรุปสิ่งที่เราเข้าใจจากที่เขาพูดด้วยภาษาของเราเอง เช่น อ๋อ เท่าที่ฟังดูเหมือนคุณกำลังกังวลเรื่อง หรือที่เล่ามาเมื่อกี้หมายความว่ารู้สึกอะไรแบบนี้ครับ ทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการเช็คว่าเราเข้าใจถูกไหม แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากๆว่า เฮ้ย เราตั้งใจฟังคุณจริง ๆ นะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีแล้วก็อยากเปิดใจกับเรามากขึ้นด้วย
ขั้นตอนดูเหมือนไม่ซับซ้อนนะคะ แต่ดิฉันว่าข้อ สอง กับข้อ สี่ เนี่ยห้ามขัดจังหวะ กับห้ามคิดคำตอบล่วงหน้า น่าจะท้าทายความอดทนน่าดูเลย โดยเฉพาะถ้าเราไม่เห็นด้วย หรือมีไอเดียดีๆ ปิ๊งขึ้นมาตอนนั้นพอดี ในเนื้อหามีตัวอย่างมาช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ เหมือนมีเรื่องของคุณนิดหน่อยที่เป็นหัวหน้าทีมโปรเจกต์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ และเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยครับ คุณนิดหน่อยเนี่ยแกเป็นหัวหน้าทีมที่เก่งนะ ฉลาด คิดเร็ว แก้ปัญหาเก่งเลยล่ะ แต่สไตล์การสื่อสารแกจะค่อนข้าง top down นิดหนึ่ง แล้วก็มีนิสัยที่แก้ไม่หายเลยคือ ชอบพูดแทรก ชอบขัดจังหวะลูกทีมตลอด เวลาประชุมเนี่ย พอใครเริ่มพูดถึงปัญหา หรือเสนอไอเดียที่แกคิดว่า เอ๊ะ สู้ของฉันไม่ได้ หรือฉันรู้วิธีแก้ที่ดีกว่าแล้ว แกก็จะรีบแทรกเข้ามาทันทีเลย ด้วยความเชื่อที่ว่า เนี่ยแหละ คือประสิทธิภาพ คือรีบสรุป รีบแก้ปัญหา จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อไงครับ
อืม ฟังดูคุ้นๆจังเลยค่ะ เหมือนเคยเจอหรือเผลอๆเคยเป็นเองด้วยซ้ำ <laughs> แล้วผลเป็นยังไงคะกับทีมของคุณนิดหน่อย
ผลก็คือบรรยากาศในทีมมันค่อนข้างเอ่อ ตึงเครียดนิดหน่อยครับ ลูกทีมไม่ค่อยกล้าแสดงความเห็นเต็มที่ เพราะรู้ว่าพูดไปเดี๋ยวก็โดนขัด หรือไอเดียตัวเองอาจจะถูกปัดตกไป เขาก็เลยรู้สึกว่าความคิดเห็นของตัวเองไม่ค่อยสำคัญ ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่ ทำให้ทีมมันขาดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่น่าจะมาจากมุมมองที่หลากหลายกว่านั้นนะครับ
จนกระทั่งคุณนิดหน่อยได้มาเจอบทเรียนวันที่ สิบเก้า เรื่องการฟังโดยไม่ขัดจังหวะนี่เอง
ใช่ครับ ตอนแรกแกก็แปลกใจนะ เพราะแกคิดว่า เอ๊ะ ฉันก็เป็นคนฟังคนอื่นอยู่นี่นา แต่พออ่านรายละเอียด เห็นประโยชน์ต่างๆ แกก็เลยตัดสินใจว่า เอาล่ะ ลองดูสักตั้ง ในการประชุมทีมเช้าวันต่อมา แกตั้งมั่นกับตัวเองเลยว่า วันนี้ฉันจะฟังอย่างเดียว ไม่ขัด ไม่แทรก ไม่เสนอทางแก้ทันทีเด็ดขาด
แล้วความท้าทายก็มาถึงใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ พอมีลูกทีมคนหนึ่งกำลังอธิบายปัญหาที่เจอในการทำงาน ตอนนั้นคุณนิดหน่อยเล่าว่า ในหัวแกนี่แบบทางแก้ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อยากจะพูดแทรกออกไปใจจะขาดมันขัดกับธรรมชาติเดิมแกมากๆอ่ะ แต่แกก็นึกถึงบทเรียนพยายามหายใจลึกๆ บางทีก็เผลอกัดริมฝีปากตัวเองไว้ เหมือนในคำแนะนำเลยครับ แล้วก็ตั้งใจฟังต่อไป และแกก็สังเกตเห็นด้วยนะ ว่าลูกทีมคนนั้นดูประหม่ามามาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ตอนพูด
แล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนคะ ตอนไหนที่ทำให้มันต่างไปจากเดิม
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือตอนที่ลูกทีมคนนั้นพูดจบครับ แทนที่คุณนิดหน่อยจะสวนด้วยวิธีแก้ปัญหาทันทีเหมือนทุกครั้งที่เคยทำ แกกลับลองใช้เทคนิคสะท้อนความเข้าใจที่เพิ่งเรียนรู้มา แกถามกลับไปเรียบๆเลยครับว่า อืม เท่าที่ฟังดูนะ พี่เข้าใจว่าเรากำลังกังวลเรื่องที่อาจจะส่งงานไม่ทันกำหนด เพราะติดปัญหาเรื่องตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ ใช้การทวนความเข้าใจแทนการเสนอทางแก้ แล้วผลเป็นยังไงคะ พอลงเปลี่ยนวิธีนี้
ปรากฏว่าลูกทีมคนนั้นดู ประหลาดใจนิดหน่อยครับ ที่หัวหน้าตั้งใจฟัง แล้วก็สรุปประเด็นได้ตรงจุด เขาก็พยักหน้า แล้วเหมือนเขื่อนแตกเลยครับ เขาเริ่มเปิดใจเล่าถึงปัญหาที่มันซับซ้อนกว่านั้น มีรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าที่คุณนิดหน่อยเคยรับรู้มากๆ ซึ่งเป็นข้อมูลที่แกไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เพราะปกติแกจะรีบตัดบท และเสนอทางแก้ไปแล้ว พอเขาได้พูดจนหมดเปลือก คุณนิดหน่อยก็มีโอกาสได้ถามคำถามที่มันเจาะลึกขึ้นทำให้ได้ข้อมูลเชิงลึกจริง ๆ ที่นำไปสู่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดกว่าเดิมมาก ๆ เลยครับ
โห ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาได้ดีขึ้นอย่างเดียวด้วยใช่ไหมคะ น่าจะส่งผลกับบรรยากาศด้วย
ใช่เลยครับ มันส่งผลมากกว่านั้นเยอะ พอลูกทีมคนอื่น ๆ ในห้องประชุมเห็นว่า เฮ้ย หัวหน้าเปิดใจรับฟังจริง ๆ นี่นา บรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปเลย คนอื่น ๆ ก็เริ่มกล้าแสดงความเห็นมากขึ้น กล้าเสนอไอเดียเสริมเข้ามา กลายเป็นว่าเกิดการระดมสมองที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจริง ๆ สุดท้ายโปรเจกต์นั้นก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ด้วยทางออกที่มันมาจากความคิดที่หลากหลายของทุกคน ไม่ใช่แค่จากคุณนิดหน่อยคนเดียว แล้วตัวคุณนิดหน่อยเอง แกก็รู้สึกว่าสมองแกได้ทำงานในมิติที่ต่างออกไป คือได้ประมวลผลข้อมูลที่มันซับซ้อนขึ้น รอบด้านขึ้นด้วยครับ
เรื่องนี้สะท้อนประโยชน์ที่เราคุยกันตอนต้นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ชัดเจนที่สุดเลยครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า การฟังโดยไม่ขัดจังหวะเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทหรือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีนะ แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์เลยก็ว่าได้ อย่างที่เห็นคือ empathy leads to deeper insights การแสดงความเข้าใจ empathy ผ่านการฟังและการสะท้อนกลับ มันสร้างความไว้วางใจทำให้คนกล้าเปิดเผยข้อมูลเชิงลึก deeper insights ที่เราอาจไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แล้วก็ safety leads to creativity การสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย psychological safety ที่ทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ยพูดได้นะ ไม่โดนขัด ไม่โดนตัดสิน มันปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ creativity ของทีมออกมาได้เต็มที่จริง ๆ และสุดท้าย trust leads to collaboration ความไว้วางใจที่เกิดขึ้นจากการฟังอย่างแท้จริงเนี่ย มันเป็นรากฐานสำคัญสุด ๆ ของความร่วมมือ collaboration ที่มีประสิทธิภาพครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากสิ่งที่นิดหน่อยเคยคิดว่าประสิทธิภาพ efficiency คือรีบแทรก รีบแก้ รีบจบ ไปสู่ประสิทธิผล effectiveness คือฟังให้ลึก แก้ให้ถูกจุด สร้างสรรค์ร่วมกันอย่างแท้จริงเลย
เข้าใจเลยค่ะ พลังของการรอแล้วก็รับฟังอย่างแท้จริงนี่มันมันมหาศาลกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ สรุปแล้วถ้าจะรวบยอดทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ค่ะ การฝึกฟังโดยไม่ขัดจังหวะตามแนวทางวันที่ สิบเก้า เนี่ย มันให้อะไรกับเราในภาพรวมบ้างคะ
ครับ ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญเลยนะครับ การฝึกฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ขัดจังหวะเนี่ย คือการลงทุนที่ผมว่าคุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะ ในการพัฒนาตัวเอง มันเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งขึ้น เพราะเราเปิดรับข้อมูลได้เต็มที่จริง ๆ มันเป็นการฝึกสมองให้แข็งแรง ลดอคติทางความคิดของเรา เป็นการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว อย่างเป็นรูปธรรมมากๆ แล้วก็เป็นการสร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานร่วมกับคนอื่น และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกระดับเลยครับ
เหมือนเป็นการปลดล็อกศักยภาพหลาย ๆ ด้านของเราไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ทั้งด้านสมอง ความคิด แล้วก็สังคมด้วย
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่ทำให้เราเข้าใจคนอื่นดีขึ้นนะ แต่มันคือการปลดล็อกศักยภาพของตัวเราเองเลย ในการคิด วิเคราะห์ เชื่อมโยง แล้วก็เติบโตขึ้น ถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ สังคมหรือองค์กรที่สมาชิก สื่อสารกันโดยเริ่มต้นจากการฟังที่ดีซึ่งกันและกันเนี่ย ย่อมนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ลดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น สร้างความร่วมมือที่มีพลัง และอาจจะนำไปสู่นวัตกรรมที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ
เป็นเรื่องที่ฟังแล้ว อืม อยากนำไปลองทำตามทันทีเลยค่ะ ก็อยากจะชวนทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ อาจจะเริ่มง่าย ๆ วันนี้เลย ลองตั้งใจฟังใครสักคนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา โดยมีกติกาข้อเดียวในใจคือ ฉันจะไม่ขัดจังหวะ ลองดูนะคะ บางทีเราอาจจะค้นพบมุมมองใหม่ ๆ หรือความรู้สึกดีๆ ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ และขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ไปลองสำรวจตัวเองกันต่อนะครับว่า นอกเหนือจากการไม่พูดแทรกออกมาเป็นคำพูดแล้วเนี่ย มันมีสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ อื่น ๆ อีกไหมที่เราอาจจะเผลอแสดงออกถึงความไม่อดทน หรือความไม่ใส่ใจในการฟัง โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย เช่น ภาษากายบางอย่าง การเหลือบมองนาฬิกาบ่อยๆ แววตาที่ดูเหม่อลอย หรือสีหน้าที่มันฟ้องว่าแบบรอจังหวะพูดอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะเท่าทันสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ในตัวเองได้อย่างไง เพื่อที่เราจะสามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจ ให้คนอื่นรู้สึกสบายใจจริง ๆ ที่จะแบ่งปันความคิดความรู้สึกของเขาออกมากับเราได้อย่างแท้จริง
โอ้ เป็นคำถามที่ต้องกลับไปสำรวจตัวเองอย่างจริงจังเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้เชี่ยวชาญมากเลยนะคะ ที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องการฟังอย่างตั้งใจไปพร้อมกัน ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะมาสำรวจกันต่อค่ะว่า พลังของเสียงดนตรีเนี่ยจะเข้ามาช่วยกระตุ้น แล้วก็พัฒนาสมองของเราได้อย่างไรบ้าง รอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ